ผมจะลองค้นหาคำว่า world นะครับผมปรากฏว่าได้ภาพ icon ขึ้นมานะครับ เยอะมากที่เกี่ยวข้องกับคำที่ผมค้นหานะครับ ที่สำคัญนั้นเรายังสามารถที่จะเลือกดาวน์โหลดนะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็น จี หรือเป็นไฟล์ เอส วี จี นะครับ ซึ่งก็ดาวน์โหลดได้ฟรีกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้องพิริยะกับ Channel ที่ต้องไปนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอเว็บไซต์ดีๆหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ซึ่งมีประโยชน์สำหรับครูผู้สอนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ประโยชน์สำหรับผู้ที่ทำงานออกแบบนะครับทำงานกราฟิกต่างๆนะครับ เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า Flaticon นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนนะคงจะคุ้นเคยกับการทำอินโฟกราฟิกหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีการใช้ vector หรือใช้ icon ต่างๆนะครับ เข้ามาร่วมด้วยในการทำอินโฟกราฟิก เพื่อให้มองภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ และเว็บไซต์ Flaticon นี้นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ให้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเจ้าตัวของ icon ต่างๆ เอามาใช้ในงานกราฟิกได้อย่างหลากหลายนะครับ แถมฟรีอีกด้วยนะครับผม เว็บไซต์นี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Flaticon นะครับ F L A T I C O N นะครับ .com นะครับ flaticon com นะครับ ซึ่งพอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็จะเจอลักษณะของ search for icon นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราให้เราพิมพ์เจ้าตัว icon ที่เราต้องการจะค้นหาลงไปนะครับ เช่นผมพิมพ์คำว่า world นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ W O R L D นะครับ ที่แปลว่าโลกของเรานั่นเอง แล้วกด enter ค้นหา ก็จะปรากฏ icon ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับโลกมาให้ เห็นไหมครับ ซึ่งเจ้าตัว icon ต่างๆที่เกี่ยวกับโลกนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดออกมาใช้งานได้โดยการคลิกเข้าไปที่ icon นะครับ ถ้าเราเลือกเอา icon ตัวนี้ การดาวน์โหลดก็จะมีทั้งหมด สอง ไฟล์ด้วยกันนะครับ คือไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็ไฟล์ เอส วี จี นะครับสำหรับผู้ที่ทำกราฟิกนะครับ แต่ต้องเป็นซื้อเป็นพรีเมียมนะครับ ถึงจะสามารถดาวน์โหลดออกมาได้นะครับ แต่ถ้าเอามาใช้เป็นฟรีๆนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ พี เอ็น จี ตรงนี้ได้นะครับ เลือกขนาดพิกเซลได้ตั้งแต่ สิบหก พิกเซลนะครับ จนถึง ห้าร้อยสิบสอง พิกเซล คือใหญ่สุดเลยนะครับ เราก็กดไปที่ พี เอ็น จี ตัวนี้ครับ จากนั้นก็จะให้เลือกว่าเป็น Premium Download นะครับ หรือ Free Download นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็เลือกเป็น Free Download ได้ปึ๊บ จากนั้นนะครับพอกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็จะอยู่ทางด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาไฟล์เนี้ยนะครับเข้าไปใช้ใน PowerPoint นะครับ Microsoft Word หรือโปรแกรมต่างๆนะครับที่ใช้ในการทำอินโฟกราฟิกของเราได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมก็จะลากไฟล์นี้เข้ามาที่ PowerPoint ผมเลยปึ๊บ นี่นะครับ แถม ที่สำคัญนะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยไม่มี background ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพตัด background ออกไปเลยเห็นไหมครับ เราก็จะได้ icon นะครับ เป็นรูปโลกนะที่เราต้องการ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะอยากได้รูปอื่น เช่น รูปของอวกาศอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะ search นะครับ แล้วก็ search ลงไปที่ช่องค้นหานะครับตัวอย่างเช่น space นะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปภาพที่เกี่ยวกับอวกาศเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เช่นผมจะอยากได้รูปภาพจรวดตัวนี้นะครับ ผมก็ดาวน์โหลด พี เอ็น จี เข้ามา ฟรีดาวน์โหลดครับปึ๊บนะครับมาอยู่ทางด้านล่างซ้ายนี้แล้วนะครับ เราอาจจะไปเปิดโฟลเดอร์นะครับที่เก็บเจ้าตัวของ icon ตัวนี้ไว้นะครับ หรือเราจะทำการลากมายัง PowerPoint เลยก็ได้ นี่นะครับ เราอยากได้มีโลกและมี จรวดและเราอยากได้ดวงจันทร์ครับ อยากได้ดวงจันทร์ Moon ครับ ค้นหาครับ ต้อง search เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับเราก็จะมีภาพของดวงจันทร์มาให้เราเลือกหลายอย่างเลยผมอยากได้รูปนี้ ดาวน์โหลดครับ นี่นะครับ อ่ะ เรามาดูภาพที่เราจะใช้ในการสื่อการสอนนะครับเห็นไหมครับเราก็จะสามารถทำ Infographic นะครับเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการได้นะครับเช่นผมจะสอนเรื่องอวกาศนะครับเราก็สามารถที่ใช้พวก icon นะครับ vector หรือสติ๊กเกอร์ต่างๆเหล่านี้ดาวน์โหลดออกมาฟรีมาใช้ในการทำสื่อการสอนนะครับซึ่งก็จะทำให้สื่อการสอนของเรานั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้นอกจากที่จะเป็นการ search เจ้าตัวของ icon เดี่ยวๆแล้วนะครับทางด้านซ้ายนี้เรายังสามารถเลือกเป็น สติ๊กเกอร์ก็ได้นะครับหรือจะเป็น เลือกเป็นสติ๊กเกอร์ก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็นอ่า อ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นสติ๊กเกอร์เห็นไหมครับ ที่เกี่ยวข้องกับ Moon ที่เราสนใจนะครับหรือจะเป็น Interface Icon ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาไปใช้งานได้ หลากหลายตรงตามความต้องการของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ หากถามว่าจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์เหล่านี้ได้ฟรีมากแค่ไหนนะครับก็ต้องตอบว่าได้เยอะมากนะครับแต่ในหนึ่งวันนะครับในหนึ่งวันจะสามารถดาวน์โหลดได้เพียงแค่สิบห้า icon เท่านั้นนะครับฟรีๆได้แค่สิบห้า icon เท่านั้นนะครับถ้าต้องการโหลดมากกว่านี้ก็ต้องรอวันต่อไปนะครับหรืออาจจะซื้อแพ็กเกจนะครับสำหรับการใช้งานของเจ้าตัว Flaticon นี้นะครับก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้ไม่จำกัดมากยิ่งขึ้นนะครับ หากใครมีคำถามสงสัยใดๆนะครับก็สามารถสอบถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ที่ต้องไปด้วยนะครับสวัสดีครับ